สวัสดีครับผมจีระศักดิ์ Channel นะครับผม วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่แท้ทันแล้วก็นิยมนะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ชื่อรุ่นรวยทันใจนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดสร้างนะครับ เพื่อนะครับ สมทบทุนนะครับ ก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ พระมงคลสิทธาจารย์นะครับ และสมทบทุนสร้าง พระอุโบสถนะครับ สร้างศาลาวัดธรรมประทีปนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผม รวมทั้งนะครับ สมทบทุนสร้างมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับผม นะครับ ใน รุ่นรวยทันใจนี้นะครับ จะมีนะครับ เหรียญเสมา เหรียญนาคปกนะครับ เลดแล้วก็แหวนกำไลนะครับผม วันนี้นะครับจะพามาชมเหรียญเสมานะครับผม นะครับ ครับสำหรับจำนวนการจัดสร้างนะครับผม มีเหรียญเสมานะครับ มีเนื้อทองคำหนัก ยี่สิบสาม กรัมนะครับ สร้างนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อเงินหน้าทองคำลงยานะครับ สร้าง ห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ เนื้อเงินนะครับ ลงยาแดงน้ำเงินเขียวนะครับ รายการละ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ เนื้อนวะ โลหะนะครับ สร้าง ห้าร้อย เหรียญ เนื้อไทเทเนียมสร้าง หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อเงินผิวกระจกนะครับ สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้ออัลปาก้าสร้าง สองพัน เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ เนื้อทองทิพย์สร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ แล้วก็ในชุดกรรมการนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินลงยาฟ้านะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แล้วก็เนื้อทองแดงลงยานะครับ ในชุดกรรมการก็ชุดละ สิบ เหรียญนะครับ ชุดกรรมการก็มี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับผม นะครับจำนวนการจัดสร้างประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นะครับจะพาไปดูรายละเอียดของ เหรียญรุ่นรวยทันใจนะครับ วันนี้มีสองเหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์กับเนื้อทองแดงนะครับผม รายละเอียดนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์สร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ นั่ง นะครับ สมาธินะครับ มือประสานกันนะครับ สองด้านนะครับ มีไก่นะครับ แล้วก็นะครับ เป็น ซุ้มลายกระหนกนะครับผม ด้านข้างๆนะครับ นะครับ ด้านบนมีห่วงนะครับ แต่ไม่เจาะนะครับผม ด้านบนมีห่วงไม่เจาะนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นยันนะครับผมแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับผม ชื่อ รุ่นรวยทันใจนะครับผม ตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัตโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็เป็นซุ้มลายกระหนกล้อมนะครับ ห่วงไม่เจาะนะครับข้างบนมียันนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับผม หลวงพ่อรวยนั่งเต็มองค์นะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้ามีลายกระหนกสองด้านนะครับแล้วก็มีอักขระยันต์นะครับ มะอะอุนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับ อิสวาสุนะครับผม อิสวาสุแล้วก็ code number ตอก ฝั่งขวาของหลวงพ่อนะครับแล้วก็โค้ดรวย ตอกฝั่งซ้ายของหลวงพ่อนะครับผมนี่นะฮะ เนื้อทองแดงกันบ้างนะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับผม สวยงามนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับผม รุ่นรวยทันใจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับปลุกเสกเองนะครับพิธีใหญ่นะครับเข้มขลังนะครับเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านนะครับ มาร่วมพิธีนะครับประชาชนนะครับ มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผม ถือเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากนะครับ เหรียญเสมานะครับทำมาแบบลงตัวนะครับสวยงามนะครับจะพามาส่องดูนะครับผม ครับ เราจะพามาชมนะครับส่องดูทีละหนึ่งเหรียญนะครับ เริ่มจากเนื้อทองทิพย์นะครับผม เนื้อทองทิพย์นะครับสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผม นี่นะฮะ ลองส่องดูนะครับ นี่นะครับปากคอจมูกตาหลวงพ่อคมชัดเส้นผมเส้นเกศาเส้นหน้าผากคมชัดนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดชัดเจนนะครับสังกติประคตนะครับมีเส้นนะครับคมๆนะครับ สังกติตรงบ่าหลวงพ่อนะครับประคตก็ตรงเอวหลวงพ่อนะครับผม นิ้วมือนะครับนิ้วมือหลวงพ่อนะครับเห็นเล็บนะครับผมเห็นเล็บนิ้วเท้าเห็นเล็บนะครับ รายละเอียดคมชัดเจนนะครับผม นี่นะ ไก่สองข้างนะครับไก่ นะครับเห็นตานะครับ เป็นเม็ดเลยนะครับเส้นขนคมชัดนะครับ ตอกโค้ดนะครับฝั่งขวามือของหลวงพ่อนะตอก code number นะครับผม นี่นะครับ ฝั่งซ้ายของหลวงพ่อนะครับ เห็นไก่นะครับไก่นะครับ เดี๋ยวนะ เห็นตานะครับคมชัดเป็นเม็ดนะครับเห็นเส้นขนคมชัดนะครับต่อโคดรวยนะครับตรงฝั่งซ้ายของหลวงพ่อนะครับเป็นโคดรวยนะครับผม นี่ครับ ซุ้มกนกชัดเจนคมชัดเป็นเส้นนะครับ ครับอักขระนะครับอักขระ อิสวาสุคมชัดนะครับไม่ล้มนะครับไม่มนไม่เบลอนะครับเป็นแท่งเป็นสันนะครับผม มะอะอุนะครับมะอะอุ คมชัดนะครับไม่เบลอไม่มนนะครับ แล้วก็นะครับ ฝั่งซุ้มของอ่าซุ้มลายกนกนะครับคมชัดละเอียดประณีตนะครับ ไม่เบลอนะครับ ชัดทุกรายละเอียดนะครับผม ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับไม่มีเสี้ยนไม่มีเส้นขนแมวนะครับผม นี่นะเปล่งประกาย สวยงามนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ยันนะครับซ้อนนะครับรายละเอียดชัดนะครับคมนะครับ นะครับเนี่ยห่วงไม่เจาะนะครับผมห่วงตันนะครับ อักขระนะครับชัดเจนคมคมเป็นเส้นนะครับ ไม่ล้มไม่มนนะครับ อักขระชัดเจนนะครับ ลายกนกสวยงามนะครับผม นี่นะ นี่นะครับยันพุทธซ้อนคมนะครับ ตัวหนังสือรุ่นรวยทันใจนะครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสัน คมๆนะครับ ไม่มนไม่เบลอนะครับต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับพระแท้นะฮะ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ มาดูเหรียญ ทองแดงกันบ้างครับ นี่นะครับ หน้าตาหลวงพ่อนะครับแววตาสีหน้านะครับเส้นผมเส้นเกศาเส้นหน้าผากนะครับคมชัด เห็นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับจมูกคอปาก คมนะครับสังกตินะครับเป็นเส้น ประคตที่เอวนะครับ เป็นเส้นคมนะครับไม่เบลอนะครับ นิ้วหลวงพ่อนะครับเห็นเล็บนะครับนิ้วเท้าเห็นเล็บนิ้วมือเห็นเล็บนะครับ ไก่นะครับไก่นะครับเห็นตาเป็นเม็ดนะครับเส้นขนคมชัดนะครับผมตอกโค้ด number ฝั่งนี้นะฮะ ไก่ด้านซ้ายหลวงพ่อนะครับไก่ด้านซ้ายหลวงพ่อนะครับเห็นตาเป็นเม็ดครับเส้นขนคมชัดตอกโคดรวยนะครับฝั่งซ้ายหลวงพ่อนะครับตอกโคดรวยนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับด้านหน้าไม่มีเส้นไม่มีเสี้ยนนะครับ ตัวอักขระอิสวาสุคมชัดเป็นแท่งเป็นสันไม่มนไม่เบลอนะครับไม่ล้มนะครับ มะอะอุนะครับเป็นแท่งเป็นสันคมๆนะครับผมห่วงตันไม่เจาะนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลัง นะครับห่วงนะครับแบบนี้นะครับ ยันนะครับเป็นแท่งเป็นสันนะครับคมๆยันพุทธซ้อนคมๆนะครับ ไม่ล้มไม่มนไม่เบลอนะครับ ตัวหนังสือนะครับรุ่นรวยทันใจนะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอันนี้คือ คมๆนะครับ ไม่เบลอไม่มนนะครับ อักขระด้านข้างนะครับสวยงามนะครับ คมๆไม่ล้มไม่มนไม่เบลอนะครับ นี่นะ นี่นะครับ สวยงามครับ นะครับ รุ่นรวยทันใจปีห้าแปดนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่แท้ทันแล้วก็มีความนิยมมากนะครับของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ แล้วก็นะครับจะพูดถึงรายละเอียดด้านหน้านิดนึงนะครับผม นะครับขอซูมมาหน่อย นี่นะ ตรง อักขระด้านบนนะครับที่เขียนว่าอิสวาสุนะครับตรงซุ้มนะฮะ ความหมายก็คือนะครับหมายถึงพระพุทธนะครับพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะครับอิมาจากอิติปิโสนะครับ สวาหมาย มาจากสวาขาโตนะครับสุ มาจากสุปฏิปันโนนะครับผม นะครับ เป็นบทสรรเสริญนะครับ มีคุณนะครับทางด้านคุ้มครองป้องกันภัยและเป็นสิริมงคลนะครับผมส่วนมะอาอุนะครับ มะอาอุนะครับบริเวณใบหน้าหลวงพ่อและบน ด้านบนนะครับมะอาอุนะครับ มาจากนะครับ หมายถึงนะครับหัวใจพระไตรปิฎกนะครับมะอาอุนะครับมะแทนพระพุทธนะครับอะแทนพระธรรมอุแทนพระสงฆ์นะครับผม นี่นะฮะ สวยงามครับผม ความหมายดีนะครับส่วนยันพุทธซ้อนด้านหลังก็ เกี่ยวกับ เมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ ค้าขายนะครับ นะครับสำหรับท่านที่นะครับ ค้าขายเนี่ยเหมาะเหมาะมากนะครับนี่นะครับผม สำหรับนะครับท่านที่สนใจนะครับสอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หก เก้า เก้า หกนะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะครับผม แล้วก็นะครับฝากติดตามนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นเพจ Facebook นะครับชื่อ Amulet Home เก้าเก้า บ้านพระเครื่องเก้าเก้านะครับ จะมีข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อรวยเกี่ยวกับวัดตะโกนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้ติดตามข่าวสารกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมจีรศักดิ์ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ที่สละเวลานะครับ เสียเวลามาติดตามมารับชมกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปและก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมสร้างคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจีรศักดิ์ขอบพระคุณแล้วก็ สวัสดีครับผม